กราบสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่อง My Free Day นะครับผมก็วันนี้อ่าเป็นวันว่างๆของผมอีกหนึ่งวันนะครับอ่าผมไม่ได้ไปไหนครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงช่วงนี้ครับเชียงใหม่ฝนตกนะครับฝนตกบ่อยมากตกทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับผมก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะครับเป็นวันหยุดนะครับผมก็ อ่า ผมวันนี้ผมจะมา อ่ารีวิวรีวิวใช้คำว่ารีวิวดีกว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำงานของผมนะครับก็คืออุปกรณ์ทำมาหากินของผมแหละก็หลายๆคนก็รู้นะครับหรือหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าผมมีอาชีพหลักคือเชฟนะครับผมตอนนี้เป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับประจำอยู่ที่อ่าร้านแกนคาเซเชียงใหม่นะครับผมก็ใครว่างๆก็มาเจอได้มาทานได้นะครับผมก็ อยู่อยู่แถว อ่าเขาเรียกว่าท่าศาลาอ่าท่าศาลาแถวแถวบวกโคกแถวปลาเหมือดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ปลาเหมือดอ่าหนองปลาคั่งโอเค หนองปลาคั่งนะครับผมก็ใครใครที่อยู่เชียงใหม่หรือว่าใครที่มาอ่าแวะเวียนมาเชียงใหม่มาเที่ยวก็ มา อ่าเจอกันได้นะครับผมก็ก่อนที่จะไปรีวิวอุปกรณ์นะครับก็ฝากทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับผมให้ช่อง My Free Day นะครับผมก็ช่วยกดให้หน่อยนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับผมคนละหนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับก็ทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันเลยโอเคครับผมก็มาครับผมก็นี่เป็นอุปกรณ์นะครับเป็นกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดก่อนพอดีผมเปิดแล้ว อันนี้เป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าเชฟนะครับผมกระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าเชฟกระเป๋าเก็บอุปกรณ์เชฟของผมนะครับผมก็เป็นกระเป๋ามีดนะครับผมกระเป๋ามีดใส่อุปกรณ์เชฟของผมอันนี้ก็จะเป็นอ่า โลโก้ร้านนะครับหรือแล้วก็ชื่อร้านนะครับผมร้านที่ผมทำงานอยู่ครับก็เขียนว่าแกรนคาเซนะครับผมโอเคแกรนคาเซยากินิคุ นี่นะครับโอเคแล้วเราจะมาดูของในกระเป๋ากันเลย โอเคครับผมชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกก็จะตัวนี้ก็จะเป็นแหนบนะครับผมเป็นแหนบถอนก้างปลานะครับอ่าเป็นแหนบปกติตัวนี้อ่าซื้อมาสองตัวครับอยู่บ้านตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ตัวผมตัวหนึ่งนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นแหนบแบบอ่าหัวตัดนะครับเป็นเป็นหัวตัดแบบนี้หัวตัดตรงแล้วก็จะมีมีอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นอ่าแบบปากฉลามผมเคยมีแต่ตอนนี้ผมผมให้น้องที่ร้านไปแล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบใช้ผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับผมเพราะมันถอนง่ายนะครับตัวนี้ถอนง่ายกว่านะครับผมสำหรับแหนบนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมก็เป็นที่เปิดขวดเปิดไวน์ปกตินะครับผมก็ บางทีแบบเอ่อลูกค้าให้เปิดไวน์หรือแต่ส่วนใหญ่ก็ของผมเองนี่แหละครับผมก็อยู่เชียงใหม่นะครับผมก็อย่างที่บอกครับบรรยากาศดีนะครับผมเกือบตลอดปี อ่าหน้าฝนก็จะอีกแบบอีกแบบนึงเลยส่วนหน้าหนาวก็จะอีกแบบนึง แบบ feel feel มันคนละแบบกันนะครับผมแล้วก็หน้าร้อนก็จะอีกแบบนึงนะครับแต่ ตัวนี้ผมก็เลยจะได้ใช้บ่อยนิดนึงนะครับผมนี่โอเคก็จะเก็บไว้ครับอ่าโอเคตัวนี้จะเป็นชิ้นแรกนะครับต่อไปเป็นชิ้นใหญ่นะฮะ อ่า ชิ้นนี้คือหินนะครับผมหินลับมีดนะครับผมอ่าความละเอียดของหิน สามพัน กิตนะครับผม โอเคนี่ครับก็จะเป็นหินสีเหลืองแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมอีกด้านหนึ่งเป็นสีดำครับไม่ต้องตกใจครับผมมันเป็นแบบอ่าการลับแล้วอ่าพวกขี้เหล็กขี้หินขี้อะไรมัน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 ตกอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วมันก็จะเป็นแบบดำๆเฉยๆนะครับแต่อ่าด้านที่เราใช้จริงๆคือด้านนี้นะครับผม ด้านนี้นะครับผมโอเคตัวนี้ผมซื้อมาในราคา เอ่อหกเจ็ดร้อยผมไม่แน่ใจประมาณนี้ ประมาณนี้ครับหกเจ็ดร้อย โอเคครับผมอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่แบบอ่าอยู่ข้างหน้าอยู่อยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนมีดนะครับผมจะอยู่ข้างในนะครับผมข้างในอ่ะเดี๋ยว นี่นี่ครับผมตัวนี้จะเป็นมีดนะครับแล้วอุปกรณ์ที่ผมใช้อีก หลายๆอย่างนะฮะ โอเค นี่ ก็ ผมอันนี้ผมผมผมเตรียมมาสำหรับถามว่าเตรียมมาก็ไม่เชิงได้เตรียมนะครับผมขี้เกียจเก็บปกติผมจะห่อห่อกระดาษทิชชู่หรือว่าใส่ปลอกอย่างดีนะครับผมก็โอเคนะครับผม แต่วันนี้ผมผมขี้เกียจนะครับผมก็เลยแกะแกะแกะทิ้งไป ก็ตัวนี้จะเป็นเล่มแรกก็คือเขาเรียกว่ามีดทรงเดบะครับคมคมขวา นี่มันจะมีด้านขวานะเป็นร่องข้างนี้มันจะเป็นเรียบข้างนี้มันจะเป็นร่องครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือทรงเดบะแต่ตัวนี้จะเป็นทรงเดบะเล็กนะครับผมเป็นเดบะเล็กผมจะใช้ อ่าเดบะจะเอาไว้ขึ้นปลานะครับผมก็ตัวนี้ผมก็จะขึ้นพวกอ่าปลาฮามาจิ ปลาชิมาอาจิอ่าปลาชิมาอาจิ แล้วก็ปลาซาบะปลาที่แบบเออเชิงตัวเล็กๆนะครับผมก็จะใช้มีดตัวนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอ่าหัวตัดตัวนี้ผมผมผมไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าด้ามมันแตกนะครับเนี่ย ตรงตรงคอมันหายไปแล้วครับตรงนี้คอมันหายไปเพราะด้ามเพราะด้ามมันแตกนะครับ อ่าโอเคนี่นะด้าม นี่นะด้ามมันแตกครับผมผมเลยไม่ได้ใช้ผมเลยเก็บปกติผมจะห่อกระดาษเอากระดาษห่ออย่างดีนะครับผมก็แต่วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูผมเลยแกะออกนะครับผม โอเค ตัวนี้อ่าลืมบอกลืมบอกราคาตัวนี้ผมซื้อมาประมาณตัวละสี่ถึงห้าร้อยถ้าผมจำไม่ผิด ผมซื้อมาจากในกลุ่มนะครับอันนี้ซื้อมาจากในกลุ่มกลุ่ม กลุ่มมีดกลุ่มขายมีดนะครับผม โอเค แล้วก็ส่วนตัวนี้ อ่าตัวนี้ผมผมซื้อมาในราคาแปดร้อยบาทหัวตัดเป็นมีดเล่ม เล่มแรกที่ผมมาอยู่เชียงใหม่นะครับแล้วผมซื้อนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีอุปกรณ์ผมใช้ของร้านของร้านก็จะเป็นแบบมีดโรงงานธรรมดานะครับว่าอ่าลืมบอกว่ามีดโรงงานกับมีดที่แบบ อันนี้เป็นแบบมีมีสำนักมีช่างนะครับมันต่างกันตรงไหนต่างกันที่ อ่าตัวตอกครับนี่นี่นี่ มันจะมีภาษาภาษาญี่ปุ่นอยู่ อ่ามันจะแบบเนี้ยมันจะเป็นตอกสิ่วครับตอกสิ่วมันจะเป็นแบบตอกจมนะครับตอกจมตอกลึกแล้วก็จะมีแบบ อ่ามันจะไม่เรียบทั้งหมดนะครับมันจะเป็นแบบอ่าสิ่วสิ่วที่เขาตอกกันแบบตึ๊กอ่าแล้วก็มีรอยเหมือนรอยขั้นกระตึ๊ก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 จนมันเป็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 นภาษานะครับ โอเคตัวนี้ประมาณแปดร้อยโอเค ส่วนตัวนี้ครับตัวนี้เป็นทรงอ่ายานากิบะนะครับยานากิบะตัวแต่ตัวนี้เป็นเป็นเป็นอันเล็กผมผมไม่แน่ใจว่ามีดยาวเท่าไหร่แต่ปลายมันหักไปหน่อยหนึ่ง ปลายมันหักไปหน่อยหนึ่งตัวนี้เป็นมีดที่ผมได้รับมาจากอ่า อ่า งานของของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิดเป็นเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ที่ที่ร้านนะครับที่เป็นเชฟเขาเขาให้เป็นของขวัญวันเกิดมาครับก็อย่างที่บอกครับตัวนี้ก็จะเป็นงานงานงานตอกสิ่วนะครับอ่าเหล็กพวกนี้นะครับที่เห็นเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องอ่ามันเป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะครับมันไม่ได้ใช้งานนะมันโดนความชื้นความอะไรมันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นดำๆเป็นลุ้งเนี่ยต่อก่อนก่อนที่เราใช้เราจะมารับก่อนนะครับรับเก็บอ่าอย่างที่บอกครับเป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะครับมีดผมจะเป็นเหล็กไฮคาร์บอนเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็การตอกนะครับจะเป็นตอกสิ่วตอกสิ่ว แล้วก็ อ่า การตอกนะครับการตอกเอ่อ มีมีตอกชื่อสำนักหรือชื่อช่างนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นแบบตอกชื่อเจ้าของมีดก็สมมติว่าผมอยากได้มีดสักเล่มหนึ่งเนี่ย ผมอยากได้มีดมีดสักเล่มหนึ่งที่เป็นของผมเองผมไปจ้าง เหมือนแบบอ่ารู้จักรู้จักคนนี้บอกว่าเออจ้างตีมีดให้หน่อยแบบอ่าเขาก็จะตอกเป็นข้างตรงเนี้ยเป็นสำนักหรือบางทีก็ตอกทั้งสำนักทั้งชื่อเราใส่หน้านี้เลยแต่บางทีอ่ะอ่าตอกชื่อสำนักตรงนี้นะครับหรือว่าชื่อช่างแล้วก็ตอกชื่อเราฝั่งนี้อ่ะ จะมีตัวเล็กๆผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าโอเคผมผมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะเพราะมันเป็นดำๆบางไง อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นเป็นชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะภาษาผมไม่แน่ผมผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันอ่านว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นพวกนี้ บาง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 อันก็รู้เรื่อง บางอันก็แบบแบบเคยเห็นผ่านตาแล้วเราจำเหมือนแบบอ่าของซาไกสำนักของซาไกหรือว่าเอ่อ มาซาโมโตะอะไรพวกเนี้ยตัวตัวดังๆที่แบบเอ่อที่แบบ อ่าผู้คนรู้จักอ่าผมก็รู้จักมาซาโมโตะอ่ะ เดี๋ยวมาซาโมโตะผมผมไม่มีแบบให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูกันแล้วกันว่าเนี่ยผมเห็นตัวเนี้ยปุ๊บผมรู้เลยว่าเป็นของมาซาโมโตะแล้วตัวนั้นน่ะจะมีราคาสูงมากนะผม โอเคครับผมสำหรับตัวต่อไปนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นทรง อ่า กิวโต อ่า ตัวนี้กิวโต จะเป็นมีดคมวีนะครับ มีดคมวี มีดกิวโต อ่า คอ คอจะเป็นแบบ อ่า คอ คอเขาเรียกว่าคออะไร คอเลด คอ คออะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบตอก ตอกซิวเหมือนกันนะ ตอกซิวมันจะจมลึกอย่างนี้ครับ ตอกซิว อ่า ตัวนี้ผมก็จะใช้แร่ ใช้ซอย ใช้ซอยแทนมีดตัวตัวนี้ครับ เออเป็น นี่ใช้ซอยแทนมีดตัวนี้ ปกติผมจะใช้ตัวนี้เป็นมีดซอยนะครับ ผมก็เอาตัวนี้มาใช้ เพราะว่าตัว ตัวหัวตัดด้ามมันแตกนะครับผม ก็จะเอาตัวนี้มาใช้ก็จะเป็น อ่า กิวโตนะครับ ใช้ได้สารพัดประโยชน์ขึ้นเนื้อตัดปลาก็ได้นู่นนี่นั่น อ่า ก็จะใช้ตัวนี้ใช้ได้ทุก แทบทุกอย่างเลย ผมว่าทุกอย่างเลย จริงๆมีดตัวเนี้ย อ่า โอเคครับ กิวโตผ่านไป แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยานากิบะยาวนะครับ ตัวนี้ อ่า ใบยาวยี่สิบสี่นะครับ ตัวใบ ตัวนี้จะเป็นตอกสิวเหมือนกัน นี่ ตอกสิว ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ อ่า โอเค แล้วก็นี่เหมือนอันนี้ไม่รู้ว่าชื่อช่างหรือชื่อเจ้าของมีดนะครับ มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ อ่ะ นะครับ อ่ะ เป็นภาษาญี่ปุ่นตอกอยู่ โอเค ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นประจำ ใช้ได้ทุกอย่าง เอ่อ แล่ปลา แล่ปลาตัดซาซิมิ ตัด ตัดปลาซูชิ อ่า นู่นนี่นั่นสารพัด อ่า สไลด์หัวไชทงหัวไชเท้า ผมก็จะใช้ตัวนี้ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย แทบเป็นหลักเลย มีดตัวนี้คือแบบมีดเป็นหลักเลย ตัวนี้ผมซื้อมามือสองเหมือนกัน ซื้ออยู่ในกลุ่ม ตัวนี้น่าจะอยู่เจ็ดแปดร้อย ผมจำไม่ได้ น่าจะราวๆนี้เจ็ดแปดร้อยนะครับผม ซื้อมาจากในกลุ่ม โอเค แล้วก็เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่ผมมีอยู่นะ ตอนนี้ เล่มสุดท้าย โอเค ตัวนี้จะเป็นทรง ยานากิบะเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนยานากิบะตัวนี้เลย อ่า ตัวเป็นยานากิบะตัวนี้ แต่ตัวนี้เขาเอ่อผมจำน่าจะเป็นสแตนเลสหรืออะไรสักอย่าง แต่มันแข็งมาก ตัวนี้จะเป็นมีดโรงงานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีดโรงงานเขาตอกกันแบบนี้ เขาไม่ได้ตอกเขาเป็นเหมือนปั๊มเหมือนปั๊มตานะครับ อ่า ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า ตัวนี้ซื้อมา เจ้านายร้านเก่าซื้อให้เหมือนกัน อ่า ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย มาจากร้านเดียวกัน ก็คือเจ้านายเก่าซื้อให้ โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เจ้านายเก่าซื้อให้ จะเป็น ตัวนี้ผมไปตัดหัวมาที่มันเป็นทรงนี้ ผม ผมไม่แน่ใจว่ามีดทรงเนี้ยทรงอะไร ผม ผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ แต่ทรงเดิมมันเป็นทรงยานากิบะ แต่มันยาว อ่า มีดใบเนี้ยยาวยี่สิบเจ็ด ไม่รวมด้ามนะครับ ใบทั้งใบยาวยี่สิบเจ็ด ถ้ารวมด้ามก็ประมาณสามสิบห้า สามสิบกว่าๆ ก็พอ พอดีอะมันใส่กระเป๋าผมไม่ได้ ผมก็เลยต้องไปตัด อ่ะ ผม ผม ผมถามเสียดายไหมไม่เสียดายแหละ แต่ผมต้องไปตัด แล้วอีกอย่างมีดทรงนี้ผมยังไม่มีนะครับ ผมก็เลยโอเค ตัดสินใจตัดตัดก็เลยตัดเลยโอเค ตัดมาก็นี่ครับผมก็สวยนะครับสวยตัวนี้ก็ นานๆหยิบมาใช้ทีเหมือนกันนะครับนานๆหยิบมาใช้ทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าตัวนี้ตัวนี้ใช้บ่อยตัวนี้นานๆจะหยิบมาใช้ทีนะครับผมก็หลักๆผมจะใช้อยู่ประมาณสามตัวนะครับก็จะมีอ่า กิวโต อุ้ย กิวโตตัวนี้อ่ากิวโตตัวนี้ใช้ซอยใช้ใช้นู่นใช้นี่อ่าเดบะตัวนี้นะครับใช้ขึ้นปลาแต่อันนี้เดบะเล็กมันจะมีเดบะใหญ่แต่ผมไม่ได้เอามาจากร้านนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ประจำอยู่แล้วใช้เกือบทุกวันแหละทุกวันที่ทำงานบางทีก็เอาเก็บบ้างสลับใช้กับตัวนี้บ้างนะครับผมใช้กับตัวนี้บ้างนะครับผมก็สำหรับมีดนะครับก็จะมีประมาณนี้อ่าโอเคแล้วอุปกรณ์ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น อ่าตะเกียบ ตะเกียบตะเกียบตัวนี้ก็ถามว่าใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแต่ไม่รู้ก็มีทำไม นี่นะครับ โอเค ตะเกียบพวกนี้ซื้อมาเป็นพันเลยนะครับ นี่นี่นี่ นี่ตะเกียบตะเกียบตัวนี้ซื้อมาเป็นพันเลยนะหลักพันผมจำไม่ได้ว่าสองพันหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าหลักพันมันจะเป็นด้ามไม้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อ่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้หลายอย่างด้วยแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ผมเอา นานๆนานๆจะออกมาใช้ทีนะครับผม อืมโอเคแล้วก็ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะตัวนี้ก็จะเป็นตะเกียบเหมือนกันแต่เป็นตะเกียบไม้นี่ครับเป็นตะเกียบไม้ ผมซื้อมาเป็นตะเกียบไม้พร้อมกล่องนะครับอ่าเป็นแบบนี้ ตะเกียบไม้ตัวนี้ผมจะเอาไว้ม้วนไข่ม้วนไข่หวานนะครับเพราะว่าหนึ่งน้ำหนักมัน เอ่อไม่หนักไม่เบามันพอดีมันพอดีมือมากมันประคองไข่แบบแบบ เอ่อมันม้วนไข่ได้ได้ได้โฟได้โฟกว่าตะเกียบเหล็กนี่แน่นอนเพราะตะเกียบเหล็กมันหนักตัวนี้มันไม่ค่อยโฟเอ้ยตัวตะเกียบเหล็กมันไม่ค่อยโฟเท่าไหร่แบบเวลาเรากระดกกระทงกระทะอะไรประมาณเนี้ยครับอ่าก็ เพราะว่าการม้วนไข่หนึ่งตะเกียบกับกระทะสองมือเราอ่ะต้องสัมพันธ์กันนะครับผมอ่าตะเกียบเขาไม่ได้ไว้ใช้คีบใช้คีบไข่นะครับไม่ได้ใช้คีบพลิกไข่ตะเกียบตะเกียบเขาจะไว้ประคองประคองไข่แม่ไข่มันมันมันกระเด็นอะไรประมาณนี้เขาจะประคองไว้เฉยๆส่วนตัวตัวไข่ที่เขากลับอ่ะเขาจะกระดกกระดกแขนกระดกแขนซ้ายอ่าแล้วเขาก็ประคองไข่ขึ้นมาแล้วครับปั๊บอ่าประมาณนี้ครับผมก็ตัวนี้ผมจะใช้แล้วก็อ่าตัวนี้ เป็นช้อนทองเหลือง ช้อนทองเหลืองนะครับตัวนี้ซื้อมาแบบเอาไว้หนึ่งชิมอาหารแต่มันก็ไม่ค่อยได้ชิม เพราะว่าอยู่ครัวเย็นเนาะอยู่ครัวเย็น ถ้าจะใช้ก็คือหนึ่งไปอยู่ครัวร้อนถึงจะได้ใช้ตัวเนี้ยอยู่ครัวเย็นมันไม่ค่อยชิมอะไรหนึ่งมันเป็นปลาสองซอสเราทำสำอ่าซอสเราทำไว้แล้วใส่ขวดใส่ขวดแล้วซอสเราทำใส่ขวดเราใช้เราใช้หมดเราก็เปลี่ยนอาจจะเอาไว้ชิมซอสก็จะไม่ใช่ช้อนตรงนี้อยู่ดีมันมีช้อนเล็กๆอ่านู่นนี่นั่นอีกหลายอันเลยครับผมโอเค ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรอ่าโอเค ตัวนี้ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นมีดสองคมธรรมดาก็จะไว้ปอกผลไม้ ปอกแครอทปอกหัว ไชทงไชเท้าอะไรก็ว่าไปแต่ถามว่าใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่จะอ่าเอากลับบ้าน ให้เมียใช้ เมียใช้ส่วนใหญ่ปอกผลไม้ให้กินครับตัวนี้ แต่ก็ติดกระเป๋าไปหน่อย เผื่อได้ใช้เผื่อแบบไปนู่นไปนี่ได้ใช้นะครับผมก็โอเคครับมาถึงตัวสุดท้ายตัวนี้จะเป็นที่ขูดเกล็ดปลาหัวทองเหลืองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อ่าซื้อมา ซื้อมาในราคาสามร้อยห้าสิบบวกค่าส่งเป็นสี่ร้อยอ่ะ เพราะว่ามันบวกค่าส่งด้วย ซื้อมาจากกลุ่มเหมือนกัน ก็จะมีแหนบแหนบไอ้ที่ผมบอกอะที่ผมบอกแต่ต้นคลิปว่ามันเป็นแหนบแหนบตัวที่แบบอ่าปากปากฉลามอ่ะอ่าโอเคปากฉลามมันแถมมาด้วย มาสองชิ้น แต่ไอแหนบตัวนั้นผมให้รุ่นน้องไปแล้วนะครับมันจะเหลือแต่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นที่ขูดเกล็ดปลาอย่างที่บอกครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเล็กครับสามหัวแล้วก็จะมีตัวสี่หัว เป็นหัวทองเหลืองนะครับ หัวทองเหลืองแท้นะครับ โอเคครับผมสำหรับ ในกระเป๋าอุปกรณ์ทำมาหากินผมมีเท่านี้นะครับ ผมมีเท่านี้ ก็เดี๋ยว ผมจะ มีอะไรที่ ซื้อมาเพิ่มหรือว่ามีมีดอะไรสวยๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตไว้ในคลิป story หรือคลิปสั้นๆ หรือว่าถ้ามันมีเยอะจริงๆก็ผมก็จะมาทำคลิปให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ส่วนตัวมีดที่ใช้งานก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้ว่ามีดตัวไหนตัวไหนตัวไหนอะไรประมาณนี้ครับว่าผมใช้งานทำอะไรบ้างก็จะมีทั้งคลิปสอนขึ้นปลาสอนทำอาหารสอนนู่นนี่นั่นอ่าแล้วก็คลิปท่องเที่ยวก็ฝาก ตอนนี้ทำอ่าเป็นอ่า My Free Day on Tour ด้วยนะครับ My Free Day on Tour สำหรับการท่องเที่ยวในในเชียงใหม่หรือบางทีไปต่างจังหวัดจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นแบบเที่ยวเที่ยวเชิงสไตล์แบบชิลๆอ่าอะไรประมาณนี้ครับก็เที่ยวเที่ยวกันเองอะไรประมาณนี้ก็ผมจะถ่ายให้ดูถ่ายเป็นกงบรรยากาศนะครับผมก็เพิ่งปล่อย อี พี แรกไปนะครับ ก็จะเป็น ที่ห้วยถึงเท่านะผมก็ ชื่อคลิปว่า My Free Day on Tour เชียงใหม่ อี พี หนึ่งห้วยถึงเท่านะครับผมก็ฝากติดตามฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็มีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี อี พี หน้านะครับค่ะใครที่ยังไม่ได้กด ไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนะครับผมในช่อง My Free Day นะครับผมก็ ผมขอความกรุณานะครับผมแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับผมคลิปอาจจะไม่ได้ลงบ่อยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งผมมีงานประจำทำเนาะก็แล้วก็ คลิปเนี่ยผมจะทำยามว่างก็ตาม คอนเซ็ปต์ช่องนะครับก็คือ My Free Day นะครับวันว่างๆของฉันนะครับผมก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ที่เข้ามาชมขอบคุณมากครับ